สวัสดีครับ วันนี้ผมร้าน Ping Audio จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มิสวันนี้เราอยู่กันกับรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ก็ตัวนี้ได้มาทำการติดตั้งในส่วนของชุดฝาโปรงท้ายไฟฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบดูในส่วนของระบบคลิก นะฮะเปิดด้วยเท้านะครับ อ่านะครับ ผมเดินเข้ามาก็เอาเท้าเตะเข้าไป นะครับ ก็เปิดได้เลย นะครับ ทีนี้จังหวะปิดเนี่ยเราจะปิดจากตัวสวิตช์ฝาท้ายเดิมก็ได้ หรือเราจะใช้เท้าปิดก็ได้นะครับ อ่าก็เตะเข้าไปที่ตัว kick panel ที่เราตั้งเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เห็นไหมฮะ ใช้งานง่ายๆ บางทีเราถือของมาแม่บ้านถือของมาเยอะแยะนะฮะ ก็สามารถเปิดได้นะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจระบบ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ รถปาเจโร่ หรือว่ารถยนต์รุ่นต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่ร้าน Ping Audio Shop จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ